หินอ่อน อ่อน ใช่
ตำป่านะจ๊ะ
เหลือข้าวผัดหมู กับกะเพราหมูกุ้ง
ตำป่า
ไปแล้วกูก็บอกไม่มีไปตีกันเนี่ย เตะมัน แต่ตัดเองหรอกก็จะมาจักเรียน เตะมัน
เอาไปยังเจ๊กันได้ ที่ใจ
มันเป็นที่เราคุมเลยเรา
เพื่อนคอยมันยังเจ๊กันได้
มันสวยอยู่ตามใจที่ใจลูกเตะมันไม่ไป
มันสินอนหลับนี่เต็ม
เมีย
ก็ดีเลยนะ อันเอาโอเลี้ยงเลยนะคะ
โอเลี้ยง
มันเป็นของน้อยๆกิน
ข้าวผัดหมูหนึ่งแล้วก็กะเพราหมูสับกุ้ง
เยี่ยมพร้อมแล้ว
หมูสับ
อันไอติมสิครับ
อุ้ยโทษ
อะไรก็ไม่ได้เอินกินแล้วนั่น ว่านี่มันไม่เหลือ
แต่นี่ดีเนาะ
โอ้
สินอนหลับแล้ว
จานรองได้ไหม ได้แล้วมันบ่ จานรองได้แล้ว อันนี้ ตำนี่มาแล้วนะคะตำป่ามาแล้วนะคะเหลือ ผักก็ได้แล้วมันบ่
ตำเบอร์
เบิดนะคะ เบิดนะคะ
นอนหลับนอนหลับ
ฮะ
กินแล้วจะนอนหลับไหมนะเนี่ย
อลังการงานสร้างสุยาง
กินแล้วจะ
นอนมาหลับกับเหตุการณ์อดีตตัวลูก
อ๋อ
เอาหนูบ่หนูคิดว่าจะอยู่อุดรเนี่ยบ่สนุมา
เอ้าสิไปยังอุดรเม
เอาอีหลี
อีหลีบ่
หนูเบิ่งโปรไฟล์เจ้าอีหลี
เหมือนคนอุดร
เห็นกระโดดแล้วหนูว่ามันเจ้าบ้านเจ้าอยู่อุดรคันเองสาวนี่เพิ่นบ่บอก
โปรไฟล์จะไหนสิไปอยู่อุดรเมเอ้ย
เอาอีหลี
ตีชนะเลิศ
หนูมาจะโดด
มาเลยฮะแต่ เฮ้ยอยู่ใกล้กันนึงเนาะ เนาะ อยู่ใกล้กันนึง อยู่อย่างความมันจะเกิดจ้า รุดปุกอยู่นี่เลย
เหมือนสาวอุดรไง
สาวอุดรจันทร์ฟินแลนด์บ่
ถ่ายรูปกับแม่
แต่ถ่ายจ้าถ่ายจ้าลูกถ่ายแม่แห่งมันคืออย่างนี้
ถ่ายรูปกับอีป่า
จ้า มันคืออย่างนี้ค่ะ ครับข้าเห็นด้วยกินอยู่กับเลนออกไปก่อนค่ะวางสากก่อนค่ะ
ค่ะถ้าเรา
เออ
เอาไปในโซฟา
เออน่าน่า
ไว้ให้
ได้เลยจ้า
น้องอยากจะมาถ่ายกับนาง
นั่ง
แต่มันหายไปแล้ว
หอยน้ำสกุลยังลูก หอยน้ำลูก
หา
หอยนางรมมาสั่น
ของเป็นไฟ
ชนะเลิศจ้าบ่ค้าบ่ของนะลูกค่ะหอยนางรมชนะเลิศจ้า พูดนะ
หัวความ
ปวดแท้หอยนางรมคือได้เนาะคือออกได้ดีเนาะ ใส่นี่กัน โอ๊ยคือเปิดยากแต่ใส่หัวมันบ่ มันจะสวยกิ่ง มาแล้วนะคะเบิดมาแล้วนะคะเลิศบูดมาแล้วนะคะ มาเจอที่เธอไปแล้ว แม่ว่าสิว่าอยู่แม่ว่าเคยว่าสามอยู่ <laughs>